ผาแดงมุ่งเป็นผู้นำในผลิตภัณฑ์โลหะสังกะสีคุณภาพสูงในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ขับเคลื่อนด้วยนวัตกรรมและเติบโตอย่างยั่งยืน เราสร้างมูลค่าเพิ่มสูงสุดให้กับลูกค้า เคารพต่อพนักงานของเราและสิ่งแวดล้อม สนับสนุนชุมชนท้องถิ่นที่เราเข้าไปดำเนินการ และให้ผลตอบแทนที่ดีที่สุดแก่ผู้ถือหุ้นของเรา ถึงแม้ว่าในปีนี้สถานะธุรกิจของบริษัทจะประสบสภาวะที่ยากลำบาก แต่บริษัทยังคงดำเนินการตามวิสัยทัศน์และนโยบายความรับผิดชอบต่อสังคมอย่างต่อเนื่อง เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นของชุมชนโดยรอบทั้ง 5 ด้าน ได้แก่ ด้านการศึกษา ด้านสาธารณสุข ด้านการพัฒนาชุมชน ด้านศิลปะและวัฒนธรรม และด้านภัยพิบัติ สำหรับด้านการศึกษานั้น บริษัทผาแดงได้สนับสนุนทุนการศึกษาเป็นประจำทุกปี ในปีนี้มีเด็กและเยาวชนในพื้นที่จังหวัดตากได้รับทุนการศึกษาจำนวน 385 ทุน รวมมูลค่ากว่า 800,000 บาท สำหรับทุนเยาวชนดีเด่นผาแดงในปีนี้ มีนักเรียนที่ได้รับทุนทั้งหมด 3 คน ได้แก่ เยาวชนดีเด่นผาแดงระดับประถมศึกษา นายวีรภาพ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 โรงเรียนบ้านแม่ตาแพะ
ชื่อพม่าพงคือเวียครับ ตอนนี้เรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ครับในโรงเรียนพระแม่ตองเพชรครับ ผมมีพี่น้อง5คนครับ พ่อแม่แยกทางกันแล้วครับ พ่ออยู่ที่ประเทศพม่าครับ ที่4คนไปทำงานที่กรุงเทพครับ ผมอยู่กับแม่2คนครับ แม่ก็ทำขนมขายครับ ผมก็ไปช่วยแม่ทำขนมครับ แล้วก็ขายครับ ผมขายขนมช่วงเช้ามาโรงเรียนครับ และตอนเย็นก็ไปช่วยแม่ขายอีกครับโตขึ้นผมมีใฝ่ฝันเป็นครู ผมจะได้กลับมาสอนน้องๆภาษาพม่า และคณิตซึ่งเป็นวิชาที่ผมชอบครับ ผมดีใจมากครับ และขอขอบคุณที่บริษัทผาแดง ที่ให้ทุนการศึกษา ผมครับ ผมจะนำทุนการศึกษานี้เก็บไว้ในการเรียนต่อครับ
นายวีรภาพเป็นเด็กนักเรียนที่มีความสามารถในด้านการเรียน สาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ สามารถช่วยครูสอน นักเรียนที่มีระดับ ป.1 ป.2 ป.3 แทนครูได้ ในเวลาที่คุณครูติดภาระงาน และก็ช่วยสอนนักเรียน ที่ไม่มีความเข้าใจในเวลาหลังเลิกเรียน ทุกๆวันค่ะ ถึงแม้ว่า เขาจะเป็นเด็กพม่า แต่ก็ความสามารถในด้านคณิตศาสตร์และมีน้ำใจ เสียสละเวลาช่วย ทางโรงเรียน ในการเรียนการสอนวิชาคณิตศาสตร์ ทำให้วิชาคณิตศาสตร์ทางโรงเรียน ได้ระดับผล NT ถ้าป.3 นี่ NT ค่ะเนาะอยู่ในระดับที่ดีมากค่ะ
เยาวชนดีเด่นผาแดง ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น เด็กหญิงวราพร วราคำ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 โรงเรียนชุมชนบ้านแม่เต่ากลางมิตรภาพที่ 26
กูไม่มองละ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงวราพรวราคำ หนูก็ต้องขอขอบคุณทางบริษัทผาแดงอินดัสทรีจำกัดมหาชนมากๆเลยนะคะ ที่ได้ให้โอกาสในการให้ทุนการศึกษากับหนู หนูก็ขอสัญญาว่าจะนำทุนการศึกษานี้นะคะ ไปใช้ในการเรียนต่อ และขอสัญญาว่าจะเป็นเด็กดีในอนาคตค่ะ
เรียนนะครูชุมชนได้รับประทานถุงน่องที่ปลอดภัยไร้สารพิษและนำความรู้ที่ได้จากการทำโครงงานนี้ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันค่ะ และสุดท้ายค่ะ เพื่อเผยแพร่นวัตกรรมของเรานะคะ ให้แก่นักเรียนค่ะ
ในฐานะที่เป็นคุณครูประจำชั้นของเด็กหญิงวราพรวราคำนะคะ คุณครูก็มีความคิดเห็นเกี่ยวกับวราพรว่าเขาเป็นคนที่มีน้ำใจ มีจิตสาธารณะนะคะ ชอบช่วยเหลืองานคุณครูแล้วก็เพื่อนๆนะคะ มีความรับผิดชอบค่อนข้างจะสูง เมื่อได้รับมอบหมายอะไรแล้วเนี่ยเขาจะทำจนสำเร็จนะคะ แล้วก็มีความสนใจเป็นพิเศษเกี่ยวกับการทำโครงงานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโครงงานวิทยาศาสตร์ โครงงานสุขศึกษานะคะ จนกระทั่งหลาย ๆ ปีที่ผ่านมาเนี่ยประสบความสำเร็จได้เป็นตัวแทนระดับเขตพื้นที่การศึกษา ระดับภาคเหนือ แล้วก็ได้รับรางวัลชนะเลิศระดับประเทศนะคะ ล่าสุดเนี่ยค่ะได้รับรางวัลชนะเลิศระดับ ภาคเหนือนะคะ ในกิจกรรมแข่งขันสุขศึกษาและโครงงานสุขศึกษาและพละศึกษาระดับม.ต้นนะคะ แล้วก็เป็นตัวแทนไปแข่งขันในระดับประเทศ ก็ได้รับรางวัลชนะเลิศเหรียญทองระดับประเทศนะคะ ในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ 62 ปีการศึกษา 2555 ค่ะคุณครูก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าเด็กหญิงวราพรนะคะ ก็จะได้นำความรู้ความสามารถความมีน้ำใจต่างๆนะคะ ไปใช้เป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาประเทศชาติต่อไปค่ะ
และเยาวชนดีเด่นผาแดง ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย นางสาวทัศนีศรีสำราญ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนแม่กุวิทยาคม
ความตั้งใจของหนูนะคะ ก็หนูใฝ่ฝันว่าหนูอยากเรียนวิศวะเคมีค่ะ แต่ หนูก็ยังหนักใจเรื่องเรียนต่อค่ะ ว่าหนูจะ เรียนได้หรือเปล่า ว่าครอบครัว ของหนูค่ะ ก็ มีความยากลำบากค่ะ ค่อนข้าง ยากจนนะคะ ก็ไม่รู้ว่าจะเรียนไปได้ หรือเปล่าอะค่ะ หนูขอขอบคุณบริษัทผาแดงนะคะ ที่ให้ความอนุเคราะห์กับหนูนะคะ ขอบคุณค่ะ
แม้ความยากจนจะเป็นอุปสรรคสำคัญที่ส่งผลต่อการศึกษาเป็นอย่างมาก แต่เยาวชนทั้ง3คนนี้ก็ไม่ยอมแพ้ พวกเขาใช้เวลาว่างหลังเลิกเรียน หรือวันหยุดช่วงปิดภาคเรียนหารายได้เสริม เพื่อนำรายได้ส่วนหนึ่งมาจุนเจือครอบครัว และอีกส่วนหนึ่งเก็บไว้เป็นทุนซื้ออุปกรณ์การเรียน การทำงานควบคู่ไปกับการเรียนของน้องๆ ไม่ได้ส่งผลกระทบต่อการเรียนแต่อย่างใด เห็นได้จากการเป็นตัวแทนของโรงเรียน เข้าร่วมแข่งขันวิชาการในกิจกรรมต่างๆ ทั้งระดับโรงเรียน ระดับภูมิภาค และระดับประเทศ สร้างทั้งชื่อเสียง และยังนำความภาคภูมิใจมาให้โรงเรียน ชุมชน และครอบครัว นอกจากนี้น้องๆยังมีจิตอาสาช่วยงานครู โดยไม่หวังสิ่งตอบแทน ด้วยตระหนักดีว่าการศึกษาจะเป็นหนทางหนึ่งที่จะทำให้หลุดพ้นจากความยากจนก็เป็นได้ ความกตัญญูและความมีน้ำใจเป็นที่ประจักษ์แก่คนรอบข้างมากมาย ความดีเหล่านี้จะทำให้น้องๆสามารถก้าวข้ามอุปสรรคนานับประการไปได้ อย่างเข้มแข็งและภาคภูมิใจในตนเองต่อไป
ความหวังดีที่เธอให้สังคม ฉันชื่นชมเธอเสมอ เพื่อพี่น้องผู้ที่ยากไร้ รวมดวงใจของเราฟันฝ่า